You see ice cream down there, okay?
สวัสดีตอนกลางคืนนะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดินท่าแพนะฮะที่เชียงใหม่นะครับ โอ้โห แบบเรียกว่าแบบคึกคักนะฮะ โดยโดยโดยส่วนตัวเราคิดว่าแบบท่าแพคึกคักกว่าวัวลายนะฮะ เมื่อเมื่อคืน เมื่อคืนก็ไปวัวลายมานะครับ นะฮะก็ไปวัวลาย แล้วก็วันนี้ก็มาดูที่ท่าแพอีกนะครับ ก็แบบเยอะเลยนะฮะ ผู้คนนะฮะเยอะมาก ท่าแพเขาเป็นถนนเส้นหลักที่ ตัดจาก มุมเมืองอีกประตูท่าแพมาสิ้นสุดที่ วัดพระสิงห์นะฮะทุกคน นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่แบบคนจะเยอะอะไรแบบนั้นนะครับ เนี่ยหลายคนจะเลือกอะไรก็เลือกนะครับ ข้าวของเนี่ยแบบไม่ต้องพูดถึงเลยนะทุกคนเยอะนะฮะพวกของที่ระลึกอะไรต่างๆดูเขา นะฮะ พวกของที่ระลึกอะไรต่างๆมีหมดนะทุกคนว่าจะแบบเลือกแบบไหนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรต่างๆของประดับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีเยอะมากเลย แบบ หลายเชื้อชาติมากเลย ไม่ค่อยมีคนไทยนะทุกคนส่วนมากมีฝรั่ง กับชาวจีนนะฮะ
都都是好像比更贵耶。
เนี่ยอย่างเงี้ยนะมีก็มีรถติดนะทุกคน อ๋อ คือแบบคนเยอะมากเลยทุกคน ข้าวของก็เยอะนะพวกเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมีเงินเยอะๆทุกคนมาเดินได้เลยนะฮะ มันน่าซื้อไปหมดเลย น่าซื้อไปหมดเลยทุกคน อะไรมันก็แบบดูแบบ น่าซื้ออ่ะ อ่าเหมือนตัวเนี้ย อืม แล้วก็ทางเข้าวัดอีกทางนึง อ๋อ คนมุงแหวนทองเหลืองทุกคน
ได้งานมาจอได้ด้านหลังอะไรก็ Excuse me, we have one seat here. See? Come on, welcome, welcome, welcome. ให้คนนี้ลง
เขาก็นั่งเลือกแหวนกันนะทุกคน
Just a moment, just a moment, just a moment. <laughs> Okay, I give you one one queue, one queue. I know, I know. นี่ไง
โอ้โห แบบเลือก ยังไงจะเลือกเลือกให้แบบสวยแล้วก็แบบพอดีกับนิ้วของตัวเอง แหวนเยอะมากเป็นกองเลยนะทุกคน Yes, the
เป็นวันที่นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะรับน้องนะครับขึ้นดอยสุเทพก็จะมีทั้งศิษย์ปัจจุบันและก็ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มารวมตัวกันอยู่ในสนามเยอะแยะมากมายเลย วันอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ถนนคนเดินเยอะแยะมากมายพอสมควรก็แจ้งให้ผู้ประกอบการได้เตรียมตัวนะครับ สำหรับวันนี้ท่านไหนที่ร้านไหนที่มีรับโครงการคนละครึ่งก็เอาป้ายมาติดไว้ที่หน้าร้านเลยนะครับ เพื่อนักท่องเที่ยวหลายท่านจะได้รับทราบถึงร้านค้าของท่านที่รับโครงการคนละครึ่งซึ่งยังมีนักท่องเที่ยวใช้กันอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ ท่านไหนที่มีก็เอาป้ายมาติดหน้าร้าน
อืม
Attention please, attention please. To Mister Chris, Tourist Information Center. Please be here right now.
อ่าประกาศลูกหลงพ่อซะแล้วนะฮะ ลูกประกาศหาพ่อซะแล้วนะครับ หลงกันละพลัดหลงกันคนมันเยอะนะทุกคน บางทีคนมันเยอะก็ต้องแบบดีดีที่แบบมีประชาสัมพันธ์นะช่วยไอ้นี่ให้นะช่วยประกาศให้ ถ้าเขาได้ยินนะอ่าตอนนี้ก็เป็นแบบถึงสี่แยกแล้วนะครับพอมาถึงสี่แยกตรงนี้นะก็ต้องคิดว่าแบบเออจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงสี่แยกตรงเนี้ยนะฮะอืมโอ้โหคนเยอะมากทุกคน
เหมือนเดิมได้ครับ
อืมเสื้อผ้าก็เป็นแบบเสื้อผ้าแบบเอ่อ homemade handmade นะฮะทุกคนแบบเมืองเหนือเมืองเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องของกินไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเยอะมากนะฮะของกินเนี่ยเยอะมากเลยอ๋อเขาบังคับให้เลี้ยวตรงนี้ถ้าจะเดินผ่านสี่แยกนะครับก็ต้องแบบเดินผ่านมาซอยนี้ก่อนนะฮะอ๋อระบบการจัดการโดยปริยายนะฮะนี่นะเพิ่งครึ่งหนึ่งเองนะทุกคนที่เดินมาเนี่ยเพิ่งครึ่งหนึ่งเองนะฮะ